ว้าว ผลงาน World Tour Final รายการสุดท้ายของแบดมินตันเนาะก็สายแบดมินตันก็ต้องดูรายการ World Tour Final ก็คือจะรวมผลงานของทั้งปีนี้ แล้วเอา 8 อันดับที่ดีที่สุด ของโลกของปีอะ ไปเล่นรายการ World Tour Final ซึ่งจากที่จีนก็ รอบคัดเลือกเสร็จไปแล้ว ปีนี้ประเทศไทยส่งเข้าประกวดไป 5 คน 3 ประเภทก็คือ 1 เลยประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิจริงๆก็คือไม่ติด1ใน 8 นะ แต่ว่า qualify เข้าไปด้วยความที่เป็น แชมป์โลกนะครับ ส่วน บาสป้อก็ได้ที่ 5 ครับเหมือนว่าก็ qualify เข้าไปด้วยฝีมือล้วนๆนะครับ ส่วน 2 สาววิวกิฟนะครับ ก็ qualify เข้าไปได้ที่ 8 ก็เข้าด้วยฝีมือนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผลปรากฏว่า เราก็ ตกรอบหมด แต่น่าเสียดายตรงที่แบบหญิงเดี่ยวอ่ะ ถ้าน้องหมิวไม่ถอนตัวรายการท้ายๆก็ อาจจะมีไทยเข้าไป ลุ้นเข้ารอบแล้วว่า ได้เล่นที่สนุกกว่านี้ แต่เสียดายที่แบบ ถ้าจำไม่ผิดเราเป็นแฟนคลับเพจบ้าแบดนะอันนั้นคือเขาของจริงเราเป็นคนเสพของปลอม เขาพูดประมาณว่าแบบ ในรอบ6ปีที่ หญิงเดี่ยวไทยอ่ะไม่เข้า World Tour Final ก็คือปกติจะต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีน้องเมย์รัชนกอะไรเงี้ยเข้ารอบอะไรเงี้ย อย่างปีที่แล้วก็เข้า2คนน้องเมย์กับน้องครีมอย่างเงี้ยปีก่อนก็เมย์กับ น้องหมิวเข้ารอบอย่างเงี้ยก็ปกติหญิงเดี่ยวต้องมีไทยติดตลอดแต่ปีนี้ด้วยสภาพร่างกายของเมย์ ก็แบบบาดเจ็บเนาะ ส่วนหมิวก็บาดเจ็บก็ถอนตัวรายการท้ายๆส่วนน้องเมย์ซ้ายก็ไปพลาดท่ารายการ300มั้งที่แบบไปตกรอบ แรกอะไรเงี้ยก็ทำให้ไม่สามารถเข้า8คนสุดท้ายได้อะไรเงี้ย ส่วนผลการแข่งขันก็น่าเสียดายเนาะถึงแม้ว่าปีนี้เราเข้ามา3รายการก็ น้องกิฟวิวก็แบบเอาก็คือถ้าพูดตาม performance ก็คือแบบน้องเขาทำได้เต็มที่แล้วแหละก็คือแบบไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยก็ จบที่4ก็ได้เงินรางวัลไปแล้วก็ได้คะแนน World Tour สะสมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆก็โอเคครับก็ยินดีด้วยแต่แบบก็แบบก็ไม่เสียดายเนาะส่วน ที่รู้สึกคือคนอาจจะรู้สึกแบบผิดหวังมากก็คือวิวกุลวุฒิเนาะ3แมตช์ก็แพ้หมดเนาะแพ้ 2-0 2-0 2-0 หมดรอบแรกแพ้ โจโจ้นะโจโจ้ก็คือ นักแบดชาว โจนาธานคริสตี้นักแบดชาวอินโดนีเซียนะครับที่เคยขึ้นไปถึงมือ2ของโลกแล้วก็แบบ เหมือนได้แชมป์เอเชียนเกมมาก่อนด้วยตอน 2018 มั้ง ตอนนั้นก็ ก็แพ้โจโจ้ 2-0 แล้วก็มาแพ้หลิชิเฟิงก็ดาวรุ่งของจีนอีก 2-0 อันนี้ก็แพ้แบบน่าเสียดายเพราะว่านำก่อนทั้ง2เซตแต่ก็ แพ้แบบสูสีก็ทำให้ แพ้แบบสูสีก็ทำให้หลิชิเฟิงดาวรุ่งของประเทศจีนก็ตกรอบเพราะวิวนั่นแหละเอาจริงๆเพราะว่าแต้มได้เสียกันมันห่างกันนิดเดียวเพราะว่าท้ายที่สุดเหมือนกับสายเนี้ยงูกินหางเยอะแล้วแบบงูกินหางที่หนึ่งถึงที่3คือแพ้ชนะเท่ากันหมดเลยคือวนเวียนแบบชนะแบบ2แมตช์ 2-0 เท่ากันหมดเลยแต่แบบดูที่แต้มก็เป็นเพราะวิวนั่นแหละทำให้ลิชิเฟิงตกรอบเนาะ ส่วนบาสป้อนะเคยได้แชมป์ World Tour มา2ครั้ง World Tour Final มา2ครั้งก็ ปีนี้ไม่สามารถเข้า4ทีมได้แต่ก็ไว้ลายอยู่ก็ชนะแมตช์สุดท้ายชนะมาเลเซีย 2-1 แมตช์สุดท้ายก็จบที่3ของรายการก็ได้เงินไป โขอยู่ ก็ยินดีกับบาสป้อที่ ยังไว้ลาย อดีตแชมป์ถึงแม้แบบฟอร์มพักหลังก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าทางเพราะว่ารายการท้ายก็มีอาการเจ็บของ ปอปอเนาะที่ทำให้ต้องถอนตัวแต่ก็ปีนี้ก็รู้สึกเป็นปีแรกที่แบบตั้งใจเสพปกติคือเราจะเสพแบดมินตันอะเฉพาะรายการแบบใหญ่ๆพวกเอเชียนเกมพวกโอลิมปิกเกมอะไรเงี้ยก็จะเสพหนักแต่ว่ามาปีนี้เป็นปีแรกที่แบบได้ตามดูตั้งแต่ต้นปี เพราะว่ากระแสวิวกุลวุฒิ ชนะวิกเตอร์เอเซนเซนมือหนึ่งของโลกได้เป็นครั้งแรกในรายการอินเดียโอเพ่นตอนเดือนกุมภานะถ้าจำไม่ผิดก็ทำให้แบบกระแสแบดมินตันมาแรงมากนะตอนนั้นก็ต้องขอบคุณวิวแล้วก็ วิวก็คือไม่ได้ ชนะ วิกเตอร์เอเซนเซนก็คือไม่ได้ฟลุกนะเพราะว่าพิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วยการเป็นแชมป์โลกในกลางปีที่ผ่านมาไม่ใช่กลางปีกันยาใช่ไหมประมาณเดือนกันยาไม่แน่ใจแต่ก็เป็นแชมป์โลกคนแรกของ ประเภทชายเดี่ยวคนแรกของไทย แชมป์โลกก็จะมี3คน3คู่อ่ะ3รายการที่เราเคยได้ก็น้องเมย์หญิงเดี่ยวปี 2013 แล้วก็บาสป้อก็เคยได้แชมป์โลกแล้วก็ ล่าสุดวิวกุลวุฒิเนาะก็ คำว่าแชมป์โลกบางทีมันก็อาจจะแฝงไปด้วย ศักดิ์ศรีค้ำคอหรือแรงกดดันก็ทำให้แบบ หลังจากผ่านแชมป์โลกว่าวิวก็ยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยแล้วก็ฝีมือตกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือส่วนหนึ่งก็คือวิวอ่ะป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ ต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วว่าก็มันมีส่วนให้ทำให้กล้ามเนื้อหายทำให้แบบห่างหายจากคอร์ตแบดแล้วก็แบบการแข่งก็ทำให้แบบ ฟอร์มก็ยังไม่พีคเหมือนตอนชิงแชมป์โลกเงี้ยแต่ก็หวังว่าปีหน้า วิวจะกลับมาเพราะว่าเห็นแมตช์เล่นกับชิฟเฟิงก็วิวก็เป็นสายรับก็แบบมีลูกรับสวยๆโชว์ให้ดูอะไรเงี้ยก็ ก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มวิวในการ กลับมาปีหน้าเรายังคิดว่าวิวจะเป็นกำลังสำคัญ แล้วก็มีโอกาสลุ้นเป็นตัวท็อปของ ตอนนี้ก็เป็นตัวท็อปแล้วแหละ เจอวอร์มวิวให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่าวิวยังไม่ใช่ตัวท็อปเพราะว่ายังไม่รักษาฟอร์มของการเล่นได้ทุกแมตช์ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จริงๆแล้วว่าวิวคือตัวท็อปแล้วแหละเพราะว่าคือมันไม่ใช่เรื่องฟลุกละที่แบบวิวได้มืออันดับ 5 ของโลกตอนนี้ แล้วก็แบบได้แชมป์โลก แล้วก็เคยขึ้นสูงสุดอันดับ 3 แล้วก็แบบได้แบบเข้าชิงหลายรายการได้แชมป์หลายรายการมันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับวิวเก่งจริงๆ ก็คือปีนี้ได้ อินเดียโอเพนไทยแลนด์โอเพนแล้วก็แชมป์โลกโอ้ก็ไม่ใช่เรื่องฟลุกแล้วก็เป็นกำลังใจให้วิวต่อไป แล้วก็ สู้ๆปีหน้า ฟ้าใหม่เจอกันกับทีมแบดมินตันไทย แต่รายการ World Tour Final ยังไม่จบนะ ก็ยังตามเชียร์กันได้ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ ยูเฟย เป็นแฟนคลับไตชื่อยิ่ง เป็นแฟนคลับ หวงเจิ้งอะไรเงี้ยก็ยังตามเชียร์กันได้ครับผม ส่วนของไทยก็ กลับตกรอบหมดแล้วก็ไม่เป็นไรก็ปีหน้าลุยกันใหม่สวัสดีจ้า